Zombie Apocalypse.
ต้องกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนเลยนะครับ ผมนาย Pop Xman <laughs> วันนี้ผมก็กลับมาในเกม Jurassic World the Game นะครับผมนั่นตามที่ fanboy เรียกร้องกันนะครับอืมผมก็กลับกันมาอีกแล้ว แล้ววันนี้ความตั้งใจผมก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือแพ็คพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับเนี่ย <laughs> แพ็คนี้เท่านั้นนะครับ อืมหนึ่งพันเลยนะป๊อป <laughs> อ่าคือเป็นแพ็คการ์ดที่จะเปิด Indominus Rex นะครับ อืม จริงๆอ่ะผมไม่สู้ก็ได้นะครับ เพราะว่า T-Rex ผมก็เปิดแล้วนะอ่าผมจะพูดให้ฟังเลยว่า T-Rex ผมก็เปิดแล้วนะครับ แล้วก็ผมสามารถที่จะ อ่า อ่าไฮบริดเอ้ยไม่ใช่ อีโว E-Rex เป็น T-Rex นะครับ เป็นร่างสุดท้ายนะครับ แล้วก็ Raptor ผมเปิดหรือยังผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่า Raptor ผมก็มีเวลสี่สิบแล้วนะ ผมสามารถสร้าง Indominus Rex ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ โดยที่ไม่ผ่านแพ็คนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อ fanboy เรียกร้อง การแข่งขันนี้ก็เลยต้องเกิดขึ้น มันจะยอมไม่ได้ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ เอาเลยหนึ่งพัน <laughs> อ่ะเราจะต้องเลือกไดโนเสาร์ห้าตัวนะครับ ที่ผมจะเลือกเป็นหลักเลยก็คือเลือดและพลังลบนะครับ <laughs> จะเลือกตัวนี้นะครับ โอเค อ่าตัวที่สองนะครับ ผมก็จะเลือกกินเนื้อสิอ่าธาตุก็สำคัญนะครับ ตายแล้วว่า <laughs> อ่าผมจะเอาน้ำอ่าธาตุก็สำคัญนะครับ เพราะว่าโหยนกตัวนี้โหดจะจัดเลยอ่ะ น้ำก็โหดนะ จะเอาตัวไหนดี เอาน้ำไปสองตัวแล้วกันนะ แล้วก็เอา กินเนื้อ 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 อ่า อืม เอานี่ โอเค ห้าตัวของผมนะครับ <laughs> ดูซิว่าจะสู้ได้ไหมครับ คือถ้าเลือดลดนะครับ มันให้เราเลือกห้าตัวนะ ถ้าเราเกิดว่าสมมุติว่าเราเลือดลดนะครับ มันก็แมตช์ต่อไปเลือดเราก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ อืม มันจะไม่คืนสภาพนะครับ ตัวไหนตายคือตายเลยนะครับ แล้วมันต้องแข่งห้ายกใช่ไหมเนี่ย ผมจะเอานกไปก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอาหุยน้ำเราเยอะจ้าจ้าดาถือว่าเลือกมาถูกมากเลยนะครับ เอาตัวนี้นะครับ เฮ้ยเราเฮ้ยเราเฮ้ยเราขาดธาตุพืชนะเฮ้ยแต่ตะกี้ที่เปิดมามันก็ไม่ไม่มีธาตุพืชเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็จะเอา T-Rex ตัวนี้ไปเอ้ยไม่ใช่ Indominus Rex ตัวนี้ไปไปนะ Indoraptor Gen สองตัวนี้ไปนะครับหืมเป็นอะไรปากเบิกพันกันไปหมด มาลุย <laughs> โหเสียงโคตรดังเลยเบาหน่อยแล้วกัน มาห้ายก ทะเลทรายแห่งความว่างเปล่านะครับ <laughs> นี่ ยับเลยไม่เอาไว้เลยนะครับนี่นี่โอเคไปแล้วหนึ่งอุ้ยเลือดเราก็ลดสิอย่างงี้แปดแปดสิบหกอุ้ยโดนไปพันหกเลยนะชิบหายแล้วพันเจ็ด อุ้ยไม่โดนโจมตีอ่ะโอ้ย โชคดีจะจัด โชคดีจะจัดนะครับผมก็จะเป็น เออต้องป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะยังไงเออมันป้องกันสองนะครับอืม <laughs> เปลี่ยนตัวผมก็จะไม่โดนนะครับโอเค เป็นไงเปลี่ยนตัวไม่โดน damage แล้วโอ้โหดูกระบาลมันดิ ใหญ่จะจัด ผมจะ นี่เลยนะครับ ผมเดาว่ามันป้องกันหนึ่งนะครับผมก็จะโจมตีหนึ่งสอง โอ้ยตายแล้วโอ้ยเรียบร้อยเลือดผมยังไม่ลดสักตัวเลยนะแต่เนี่ยเลือดจะลดแล้วนะครับเพราะว่ามันต้องทิ้งทวนนะครับเฮ้ยมีสี่เลยอะเผื่อมันล้มผมได้เลยนะเนี่ย จิบหายแล้วโจมตีสี่ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผม ชิบหายแล้วผมจะเตรียมตีหนึ่งโอ้แมงโจมให้หมดเลย <laughs> ไม่เอาไว้แล้วโอ้โหไปแล้วหนึ่งตัวนะครับอืมอินโดแรปเตอร์ผมไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ชิบหายแล้วแมตช์แรกก็ไปหนึ่งตัวแล้ว <laughs> ไม่ save ใครเลยอ่ะชิบหายแล้ว <laughs> แล้วยังเหลืออีกสี่แมตช์เลยอ่ะ <laughs> ตายแล้วอ่ะชิบหายแล้วชิบหายจะจัดเลยนะครับผมก็จะเอา เออโหตายแล้วต้องขู่ด้วยพลังลบนะครับ เอาตัวนั้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอา นกมันมีตัวเดียวอ่ะแล้วก็เอาน้ำโอ้โหมันต้องอย่างนี้เลยนะครับอ่ะลุย <laughs> ดูสิว่าผมจะไปถึงจุดสุดท้ายไหมผมว่าไม่ไม่ไม่น่าถึงจุดสุดท้ายนะครับผมก่อนผมป้องกันก่อนละกันนะอ่าเผื่อมันเปลี่ยนตัวมาแยบนะครับ เฮ้ยมันเปลี่ยนตัวเราก็ไม่น่ากลัว มาเลย ใส่มา ไม่กล้าเว้ยผมก็จะป้องกันสองนะ โอเคมันก็ป้องกันสองนะครับอืม <laughs> ถ้านายโจมตีเราอะนายเกมเนอะเปลี่ยนตัวนะครับ มันเหลือหนึ่งต้องจับ stack มันดีๆเลยนะครับอ้าวมันโจมตีเราเสร็จโจรโอ้โห นี่ละรอคอยมานานแล้วเปลี่ยนตัว <laughs> โจมตีหนึ่งสอง จิบหายแล้ว ต่อไปเราต้องโดนสิทีนี้ เอ้ยสามเลยนะโดนสามเลยนะแล้วจะอยู่ถึงตัวที่ห้าไหมเนี่ยเอ้ยแล้วจะอยู่ถึงแมตช์ที่ห้าไหมโอ้ตายเลยอะ โอ้ยถ้าสู้อย่างนี้ต่อไปนี่ผม ผมแย่แน่นะครับหนึ่งสองแล้วก็ ป้องกัน โอ้โหแม่งต้องป้องกันสองเลยอะ <laughs> ต้องเก็บเอาไว้นะครับอืมยังไงก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับเก็บ stack ไว้ไม่ได้เลยนะครับอืมมาเลย มีสี่นะครับมามันตัวสุดท้ายนะครับมันต้องโจมตีแน่ๆอยู่แล้วโอเคเก็บไว้หนึ่งนะครับเอ้ย กินเนื้อผมไม่เหลือแล้วอะเฮ้ยกินเนื้อยังเหลืออยู่นะแต่นกไม่เหลือแล้วนะครับ มากระโจน จิบหายตายไปสองตัวแล้ว เออตายไปสองตัวแล้วว่ะ <laughs> แมตช์ที่สามนะครับมาลุย โอ้โหเรายังมีน้ำเยอะๆโอ้โหนกไม่มีเลยนะครับผมก็จะเอา ตัวนี้ก่อนแล้วก็ตัวนี้ อ่ากินเนื้อแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เราเหลือสามตัวแล้วอะ <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับผมก็เหลือสามตัวซะแล้วนะครับ <laughs> ชิบหายแล้วป้องกันหนึ่งนะครับอืมผมไม่เชื่อว่าจะเอาชนะไม่ได้นะครับมา โอ้โหฟันออกตัวด้วยอะ หายแล้วชิบหายแล้วโอ้โจมตีหนึ่งเฮ้ยมันโจมตีอย่างเดียวเลยนะครับอืมมันออกมาเพื่อโจมตีอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อเรียก stack ของเรานะครับอืม <laughs> ค่อยๆย่างมานะครับป้องกันหนึ่งก่อน <laughs> ป้องกันไว้ก่อนยังไงก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับอืมเปลี่ยนตัวว่ะ โอเค เรายังเหลืออีก สองยกป่ะเรายังเหลืออีกสองยกป่ะ เออโอ้ย เอาใครไปดีอะเอาตัวนี้นะครับอืมตามมันไปนะครับอืมมา ผมจะป้องกันสองนะ เน้นป้องกันไว้ก่อนนะครับ มาเลยมันมีสี่นะครับ โจมตีผมก็คงไม่เท่าไหร่มาเปลี่ยนตัวเหลือสาม โจมมา โจมตีสองยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่มันเก็บไว้หนึ่งนะครับอืมจำไว้นะครับ ไม่ได้เลย stack โคตรสำคัญนะครับ <laughs> ย่างค่อยๆย่างผมจะป้องกันสามเลยนะ โอเค ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องไม่ได้เลยนะพลาดไม่ได้เลยนะครับอืม เหลือสองจำไว้นะครับมันเหลือสองโอเค ชึบ อยู่อยู่อยู่ตามตัวกินพืชมันไปนะครับ เพราะว่าเราเหลือกินเนื้อตัวเดียวแล้วนะครับ ตะกี้มันมันเหลือ stack ไหม มันโจมตีสอง อืมป้องกันดีป่ะ เลือกที่จะป้องกันไว้ก่อนนะครับเอ้ยโอ้มันมี stack หนึ่งจริงๆด้วยผมนึกแล้วมามันเหลือสี่นะครับ โจมตีสี่เก้าเราไม่ลงนะครับ โอ้ยโจมตีสอง มันเหลือสองนะครับอืมโอเค ชึบเปลี่ยนกลับมานะครับ ถ้าผมล้มมันผมก็ต้อง ล้มไม่ได้อ่ะยังไงก็ล้มไม่ได้นะครับ ทำยังไงดีวะ อ่าถ้า หนึ่งสองป้องกันสองนะครับเก็บไว้หนึ่ง โอเคมันต้องป้องกันอยู่แล้วอะเรื่องของเรื่องนะครับมันมีห้าว่ะตายแน่ผม <laughs> เอ้ยเหลือสี่ จิบหาย โจมตีสี่ โอเคยังอยู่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 นะครับอ่าผมมีห้าทีเนี้ย อืมมันไม่มี stack แล้วนะครับ หนึ่ง สองป้องกันหนึ่ง ป้องกันหนึ่งแล้วก็เก็บไว้หนึ่งครับอ่ามา พอไหวอยู่โอเค โอ้ยมีต้องพันสองแน่ผมตายแล้ว ป้องกันแค่หนึ่งป้องกันสองก็ไม่อยู่นะ โจมตีสี่ไปแล้วครับงับ ชิบหายแล้ว งานช้างเลยนะเนี่ย โอ้ตาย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  หนึ่งสองนะครับแล้วก็ ต้องป้องกันสามเลย เพื่อที่จะให้อยู่รอดต่อไปนะครับงับอืม <laughs> นี่มันเพิ่งยกที่สามไม่ใช่เหรอโอ้ยบ้าแล้ว ไม่น่าชนะ <laughs> โจมตีมาสี่ ไม่โจมตีสี่ว่ะชิบหายแล้วป้องกันสี่อยู่เลย ไม่เปลี่ยนตัวด้วยนะครับผมจะป้องกันสี่ไปเลย มันมีหกว่ะมา โจมตีมา โจมตีหกยิงด้วยนะครับ ยังอยู่ ยังอยู่ โอเคหนึ่งสองแม่งโจมให้หมดอ่ะผมเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ <laughs> แต่ผมเหลือสองตัวแล้วอ่ะโอ้โห เออแพ้ไปแมตช์ละตัวนะครับอืมชิบหายโอ้โหแล้วอย่างนี้จะไปสู้ได้ยังไงอ่ะ <laughs> เอออย่างนี้จะไปสู้ได้ยังไงอ่ะน้ำไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอากินเนื้อโอเค อืมประคองยังไงก็ไม่ไหวนะครับอย่างนี้ เรียกว่าโอกาสแพ้สูงจะจัดป้องกันหนึ่งนะครับอืม โอ้มันกินเนื้อหมดเลยอ่ะชิบหายแล้ว ชิบหายจะจัด หนึ่งนะครับ อืมยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ป้องกันสอง <laughs> ป้องกันไปเรื่อยนะครับมา มาเลย เกาะแห่งนี้ฉันต้องเป็นคนฝ่ายชนะ ป้องกันสาม มันเก็บสแต็กไว้นะครับผมซวยละ ซวยจะจัดเลยทีเดียวมา แพ้แน่นอน <laughs> ตายเอื้อเรียบร้อยทีนี้เหลือตัวเดียวแล้วโอ้โห สู้ไม่ได้เลยนะครับอืมหนึ่ง สองสามนะครับแล้วเก็บไปหนึ่งมา ล้มได้ไหมได้สิโอเค <laughs> ทีเล็กต้องพันเจ็ดนะครับอืมอุ้ยเวลร้อยสี่สิบหกอะ โคตรจะเวล บ้าไปแล้ว <laughs> เงียบผมตายนะครับอืม อ่ะผมก็ได้การ์ดมานะครับแต่ว่าผมก็แพ้นะ <laughs> โอ้เหมือนการ์ดปลอบใจอ่ะโอ้โหสู้ไม่ได้เลยจริงๆนะครับอืม อุ้ยเหมือนทำมาแกล้งเลยอ่ะ <laughs> อ่ะผมก็ตีให้ดูแล้วนะครับซึ่งผมสู้ไม่ได้จริงๆนะอ่า ว่าไม่ได้ปลดล็อกเลยแต่ว่าผมจะไปปลดล็อกให้ดูทีหลังกันแล้วกันนะโอเคนะครับอืม บ้าสู้ไม่ได้เลย อ่าถ้าใครสู้ได้ยังไงก็ ยังไงอะ คอมด้วยคอมไว้ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ผมอยากรู้จริงๆนะครับ ว่าจะสู้ได้ยังไงนะครับ อืมเพราะตัวผมก็แพ้ไปแล้วนะใครมีเทคนิคอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์เบื้องล่างด้วยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับ อืมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครแบบว่า เออเจ๋วแน่ก็ ทำให้ผมดูหน่อย <laughs> ผมไม่แจ๋วนะครับ อืมไม่แน่เลยดูดีแพ้ไปแล้วอะ <laughs> โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้แล้วกันนะ ถ้าใครมีอะไรก็ก็ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ไปแล้วไง เออ กด subscribe ไปแล้ว เออ ถ้าไงก็อ่าจบแค่นี้เลยแล้วกัน ก็ see you again ทุกคนนะครับ แฟนด่ายังเล่นอยู่นะ <laughs> ฮ่าฮ่า